เอาล่ะเรามาต่อกันเลย เสนออะไรดี แคปคอมเสนอ อะไรเสนออะไร บอกหน่อยบอกหน่อยเสนออะไร เอาแล้วมาเด็กแว้นอะไรตอนนี้ นิโคนี่หว่า วันที่15มิถุนา1 เดือนต่อมาในขณะนี้เลดเกรฟและเมืองรอบๆเริ่มพังพินาศซึ่งการโจมตีของต้นไม้ปริศนาที่ได้ปรากฏเมื่อประมาณ1 เดือนก่อน เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นรัฐบาลได้เริ่มเคลื่อนไหว ผู้ปีศาจฉันเห็นปีศาจเต็มสองตาเลยเลดเกรฟกลายเป็นถิ่นของพวกมันจงโอ้โหจงสวดพระเมตตาแล้วก็ทดสอบ
ろくな番組ねえな。
แจ็คสันเรื่องเดิมๆไม่เว้นวัน
で、気分は？
นี่บอกหน่อยดิ
気分って？
บอกอะไร
親父を殺したやつを助けに行くんだぜ。
รู้สึกไงที่ต้องไปช่วยฆ่าพ่อของตัวเองเนี่ย
何が父親だ。
เอ๊ะดีใจชวนคุยเรื่องส่วนตัวเนี่ย
あたすと母さんを捨てたろくでなしだろ。
เพราะเขาทิ้งฉันกับแม่เอาไว้แล้วปล่อยให้ฉันตาย
何の感情もない。
แล้วเลยไม่รู้สึกอะไร
そりゃアグナスがいい父親とは思ってねえけどよ。
ไงเขาไม่ใช่พ่อดีเด่นปีอยู่แล้ว คิดงั้นไหม
まあ学者としては
แต่งานวิจัยเขาก็ใช้ได้นะ
悪かないさ。
จับว่าแจ่มเลย
いろいろ役に立った。
ตรงนี้ก็ว่ายอมรับ
タバコやめろよ。
ต้องสูบในนี้หรือไงเนี่ย
ひでえ匂いだ。
กลิ่นอย่างกระสบเน่า
お前が臭いんだろ。
ตัวนายกลิ่นเหม็นต่างหาก อี แม่งเอ้ยมองซับก็ไม่ค่อยจะทัน
おい、
เฮ้ย
ニコ。
นิโค
見えてるよ。
ฉันเห็นแล้วก่อนนั้นนั่นล่ะ อ้าวชนไป มามันกัน
おい、あんまり揺らすな。
เอ๊ะคิดจะขับชนเข้าไปแบบนี้หรือไง
音が飛ぶ。
จัดให้เลย แค่บุหรี่เดียว เอาละ มาเดี๋ยวเราจะดู intro กันไปแล้วกันนะ โอเค โอเคจุดไฟแช็ก เฮ้ย โอ้ยเหม็นควันบุหรี่ แหวะ เนโรก็ทนไม่ไหว เกมนี้ไม่สนับสนุนให้มีการสูบบุหรี่นะครับผมนะ นี่ชื่อก็บอกอยู่ Devil May Cry Devil May Cry 5 มา ตัดเอาไว้ตัดเอาไว้อย่าให้มันผ่านเข้าไปได้ โอ้โหพวกสัตว์ประหลาด มาถล่มเมืองกันหมดเลยนี่หว่า15 มิถุนาเวลาตี 5เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ในรถก็มาช่วย <laughs> คงมาช่วยทันเนี่ยช็อตนี้ เฮ้ย
ハグしてほしかった。
มันน่าอยากจะได้ก่อนนะแต่โทษทีนะนายไม่ใช่สเปคฉันอะรีบถอยไปเถอะเฮ้ยนี่นายเป็นใครอะเดี๋ยวก็โดนพวกมันฆ่าหรอก
でも片腕じゃな。ほら、行けよ。
やらせてやれ。
มันต้องตกใจ
悪魔退治が趣味なのさ。
ขอฆ่าปีศาจเป็นงานอยู่แล้ว
ほっときゃいい。
ปล่อยเขาเถอะน่ะ
そんな片腕で何を
จะได้ยินเลยพวก นั่นเป็นพ่อเอย่าด่าไม่ทัน
うるせえポリコーだな。
ยิ้มเขาไว้พวก
見てやがれ。
ดูไว้ให้ดีล่ะ แหมเป็นไซบอกมาแล้ว
それじゃ
เอาละ
ゴミ掃除といくか。
ได้เวลาไล่ตืบแล้ว รออะไรอยู่ล่ะก็ไปลุยกันเลย เดี๋ยวไอ้พวกมือไอ้เดี๋ยวเก็บตามทางเอาแล้วกัน
掃除のしがいがあるな。
เอามาดิครับ ฝัน มาดิ ฝัน ไอ้ ไปไหน ไม่แล้วนะ ไอ้ มือแบบยืดได้เวียง เวียง นี่ ทำทุกอย่างไม่เป็นสนุกหมดแหละ
あ、奴は悪魔をぶっ込むプロなんだよ。
บอกแล้วว่าหมอนั่นน่ะ คนจริงเรื่องกระทืบอ่ะ
あの義手も悪魔退治専用だ。
ฉันเลยสร้างแขนสุดเฟี้ยให้เขาอ่ะเอาไปซัดพวกมันไง
よくできてたよ。
ดูบุรี อ้าวแขนพังอีก
おい、この
เอ้ยบ้านี่
芸術作品を。
ใช้ของให้มันระวังหน่อยดิ
うるせえぞ。
หูป้าน่ะอยู่บนได้แล้วไปหาที่หลบได้แล้ว นี่ เอาล่ะเก็บกวาด เก็บกวาดเก็บกวาด ให้ จะไปไหน
新しいおもちゃに慣れてきたぜ。
ฟัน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  ยิงยิง มาดิ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ニコの置き土産か。豆だな。
มีแค่นี้เองเหรอโอ้ โอเค เก็บครบอ่ะ ทางพี่หน้าไปหมดแล้วโอ๊ย เก็บแล้วเว้ย ไปไหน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  เกียอะไร ยิงยิงยิง มันต้อง ไอ้เหี้ยบังอีก ป่าวะเนี่ย เอ้ย Red M Pura F M F M S Red โอ้ยช่างแม่งเหอะลิ้มพันหมดละ Red M Pusa เออ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ของดีชั้นเลิศเลยมึงอ่ะ จะไปไหน นี่ มันจะหนีอย่างเดียว นี่ นี่ของดี โซโคดา มาดิ ฟันฟัน เก็บบลูออฟก่อน ชิ้นส่วนผนึกสีน้ำเงิน เอาละ ฟันโอ๊ยมาดิ แล้วก็ ทุ่มเขาให้นี่ ของฉันดีเลยไหมล่ะ ยิงยิงยิงฟัน โอ้ โอ้เจ็บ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  เจ็บแล้วจ้า
なぜ人の血を集めて
ทำไมพวกนี้มาถึงเก็บเลือดมนุษย์ไปนะไม่ได้เอาไปกิน
ただの餌ってもんじゃなさそうだ。
ต้องมีอะไรแน่ๆ ก็เดี๋ยวรู้อะ ยิงยิงเข้าไป หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งมีอะไรแล้วนะ โอเคทีนี้ก็ โอเคจัดการพวกนี้ก่อน ยิงไป ยิงไป ยิงไปยิงไป จับไป ลุยต่อ ไม่เจ็บเดียวดาย ยิงไปเรื่อยๆไอ้
いえ、
รากไคร่
趣味が悪い始めろ。
ฟอส ยังไง เฮ้ยหลบหลบทันเว้ย ปิด
なるほどね。
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง
マシュマロがありゃ
มีการชาร์จโล่บ้างไหมอ่ะว่าจะจุดไฟเล่นซะหน่อยอ่ะ
一緒に焼いたのにな。
その件なら
เฮ้ยน่าเบื่อจริง ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ3 2 1แล้วก็
硬いな。
โอ๊ยแม่งบัง
他に狙う。そこか。
ทำไมล่ะจะกันได้อีกอ่ะไม่ค่อยได้อ่านซับเลยว่ะ
取ってやるよ。
โอ๊ย
次はかわす。
จัด จัด
当たるかよ。
โอ๊ย โอเค โอเคกดค้างครับ แล้วก็
のんびり行こうぜ、バッター。
ฟันไปฟันไปฟันไป โนสนอะไรงั้น ชาร์จแล้วก็โอ๊ย เฮ้ยหลบ โอ๊ย เสยฟันโอ้โห อยากเย็นเหลือเกิน โอ๊ย ไปไหน ฟันฟันโอ๊ย หาก่อน เฮ้ย ยิง ยิง โอ้ยเจ็บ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  มาดิ ล้มไปดิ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  มาดิ ปิดฉากหน่อยแล้วกัน นี่ จบไปดี โอ้ยแม่งเจ็บนิ้ว ไอ้จอยก็เจ็บนิ้วเหมือนกันเนี่ย
避難はさせたが、時間の問題だぞ。
เอ้พ่อกางเกงนั่นคงหยุดมันได้ไหมไม่นานนะหมายความไง
何がだ。
状況から察するに今もこの町は魔界化を進めてる。
ทหารบอกว่าเมืองกำลังกลายเป็นขุมนรกพวกปีศาจยื้อไว้ไม่ใช่แค่ที่นี่นะ
しかも周囲を巻き込んでな。
แต่ทุกที่เลย
ヤマトの力か。
ฝีมือของยามาโตะสินะ30 เมษายน2 เดือนที่แล้ว เวลา กี่โมงเนี่ย5 โมงตอนเช้าเหรอ
車の修理までやらせるとは
ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นเบสนายเลยนะ
人使いが荒いな。
อย่าเคยตัวแล้วกันล่ะ
教団の資料を見せてやったろ。
นิโคฉันดูเอกสารแล้วนี่เธอเองก็มีหนี้ฉันนะจำไว้ด้วย
ギブアンドテイクってやつだ。
นี่ทั้งสองคนอาหารเย็นพอแล้วนะ
すぐに行く。
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ
おい、先に行ってろ。
นี่เธอไปกินก่อนก็ได้นะขอทำตรงนี้อีกหน่อย
俺は後で。
じゃあお前の分も
จะพยายามเหลือให้นายนะ
食っちまったな。
ล้อเล่นอย่า <laughs> เมื่อมีแขกมาหา
なんだ、何か用か。
นาย ให้ช่วยอะไรไหม
ああ、腹でも減ってんのか。
อะไรกันนายหิวงั้นเหรอ
だったらちょうどよかったな。
งั้นก็โชคดีเลยนะเนี่ยอ่านเพิ่งเสร็จและคิริเอะก็กำลังทำซะเยอะซะด้วย
飯ならあるぞ。キリエはいつも作りすぎるんだ。おしゃべりな連中も一緒だけど我慢してくれるか。
เพราะว่านายชอบคนเสียงดังนะเพราะว่านาย นั่งเมาส์อะไรสักอย่างเนี่ย
なんだよ、どこ見てる。
เจอของที่อยากได้อะไรไหม นี่ไงแขนอะ
この感じ。
บ้าอะไรเนี่ย
お前悪魔か。
นายเป็นปีศาจใช่ไหม เดี๋ยวเราอาหารเย็นหมดแล้วนะคิริ
来るな、そこにいろ。
อย่าเข้ามารีบกลับเข้ามาโอ้โห ถ้าเอาแขนของเนโรไปแบบนี้งั้นก็แสดงว่า ฉันไม่เอาสิ่งนี้คืน แขนขาด โอเคชัดเจนหัวจิ้ว เพราะคนที่ใช้ยา ดาบยามาโตะก็คือฉันไม่มีเวลาแล้วคนที่ใช้ดาบยามาโตะก็คือเวอร์จิลมีอยู่คนเดียว เดี๋ยว
待てよ。
ก่อน เลือดไหลเยอะ เฮ้ยฉัน ทิ้งนายไปแค่2 นาทีเองแล้วเกิดบ้าขึ้นเนี่ย แล้วก็หมดสติ
V が待ってるからな。
วีรอเราอยู่นะ
安全運転で頼むぜ。
อย่า ทำเราตายก่อนไปถึงล่ะ คุณเนโรจะคิดอะไรอยู่นะ เอาละ เดี๋ยวไปต่อกันอีกด่านหนึ่งเลยดีกว่า Let's go.